ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับวันนี้ มหาสมบัตินะครับ รับจ้างฉีดยาในนาข้าวนะครับ อากาศแจ่มใสนะครับวันนี้ 12 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะครับ ฉีดยาโจมาซันบวก จีแอนการ์ดบวกอาวอนการ์ดนะครับ คุมฆ่าหญ้าในนาข้าว 7-12 วันคุมฆ่าหญ้าดอกขาว หญ้าข้าวนกกกหนวดปลาดุกหนวดแมวนะครับฉีดหลังหว่าน 7-12 วัน อันนี้จะเป็นนักบินนะครับคูน้ำนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินในภาค สนามนะครับ นาข้าวนะครับผสมยานะครับ อันนี้จะเป็นโจมาซอนบวกจีแอนกาดนะครับ ฉีดพ่นบนนาข้าวประมาณ 19 ไร่นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้เราโดน เกษตรมหาสมบัตินะครับ รับจ้างฉีดยาในนาข้าวครับติดต่อสินค้านะครับโจมาซอนบวก จีแอนการ์ดอาวอนการ์ดได้ผลดีสุดยอดนะครับคุมค่าหญ้า ในนาข้าวด้วยโดรนเกษตรนะครับ โดรนเกษตรนะครับ อันนี้จะเป็นโดรนของเรานะครับผม อันนี้แปลงนาที่จะฉีดนะครับ ประมาณ 20 ไร่นะครับวันนี้ ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตำบล นางามในเขตร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับผม อันนี้ 20 ไร่นะครับ มีกระต๊อบน้อยๆนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ ทางเรากำลังเตรียมยาอยู่นะครับผม ครับโดรนเกษตรมหาสมบัตินะครับกำลัง เติมน้ำยาโจมาซอนในนาข้าวนะครับ ยาโจมาซอนบวกจีอันกาดอาวอนกาดนะครับ คุมฆ่าหญ้าในนาข้าว 7-12 วันนะครับพี่น้องเกษตรกรได้ผลสุดยอดมากเลยครับผม นะครับถ้าใครได้ลองเอาไปฉีดแล้วหรือว่าให้ผมไปฉีดให้ในนาข้าวรับประกัน 100% แน่นอนนะครับผม อันนี้นักบินของเราอาจารย์น้ำนะครับผู้เชี่ยวชาญการบิน ในภาคสนามข้าวนะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมเติมน้ำแล้วนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเราจะเตรียมการบิน ตอนนี้ก็จะเซตระบบนะครับการบิน แบบ panning นะครับ บิน automatic ในนาข้าวนะครับสักครู่นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ครับติดต่อสินค้าโจมาซอนบวก จีแอนการ์ดบวกอาวอนการ์ดนะครับเป็นชุด กำจัดหญ้าดอกขาวข้าวนก กกหนวดปลาดุกหนวดแมวในนาข้าวได้ผลชะงักงานนะครับพี่น้องนะครับสักครู่เราจะทำการบิน นะครับฉีดพ่นยานะครับตั้งแต่ เช้าวันที่ 12 มกราคม 65 นี้นะครับ ในแปลงนาแปลงนี้ก็จะมีหญ้าดอกขาวหญ้าข้าวนก แล้วก็พวกหญ้าหนวดแมวนะครับ มีหญ้าหนวดแมวด้วยนะครับผม ก็จะเริ่มแล้วนะครับ
The drone is about to take off. Please keep your distance. Take off.
ไปแล้วนะครับอาบักเวของเราปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เช้านะครับวันนี้นะครับ
Start formation.
อันนี้จะเป็นนาพี่อ้วนของเราในเขต จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมในเขตจังหวัดร้อยเอ็ด ปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับโดรนของเรานะครับ ครับติดต่องานนะครับ 099-4259442 นะครับ โดยมหาสมบัตินะครับผม